สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 งานดอกไม้สดของไทย ในเรื่องของมาลัยนะคะ เราจะเรียนรู้ในส่วนของตัวอย่างการประดิษฐ์มาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ ทั้งในส่วนของหลักการร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ การทำแป้นใบตอง การพับกลีบดอกกุหลาบมอญและการร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ นักเรียนเคยเห็นมาลัยตามภาพนี้ไหมคะ มีบางคนบอกว่าเคยนะคะ มาลัยตามภาพนี้เรียกว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่ามาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ค่ะ ถ้าเราต้องการประดิษฐ์มาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ นักเรียนคิดว่าเราจะต้องใช้วัสดุและอุปกรณ์อะไรบ้างคะ ดูจากภาพนี้ไว้นะคะ นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นใบตองสำหรับทำแป้นค่ะ มีอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็จะเป็นดอกบานไม่รู้โรยนะคะ สีม่วงจำนวน 5 ดอกด้วยกัน อะไรอีกคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ดอกรักสีขาวค่ะจำนวน 20 ดอก ใบแก้วนะคะ เลือกมา 15 ใบค่ะ มีอะไรอีกคะ เก่งมากค่ะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบมอญนะคะจำนวน 20 ดอกด้วยกัน มีอะไรอีกคะ ดีมากค่ะนะคะ ได้ค่ะ 1 หลอด วัสลีนค่ะ วัสลีนช่วยอะไรคะนักเรียน นะคะ ช่วยให้การร้อยมาลัยเนี่ย เรารูดดอกไม้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ กรรไกรนะคะ 1 เล่ม ริบบิ้นนะคะ มีความกว้าง 1 เซนติเมตร ยาว 60 เซนติเมตรด้วยกัน เข็มมือ 1 เล่มค่ะ และสุดท้ายนะคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ก็คือเข็มร้อยมาลัยนะคะจำนวน 1 เล่มด้วยกัน คราวนี้นะคะ นักเรียนลองบอกคุณแนนหน่อยได้ไหมคะ การร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ให้มีความสวยงาม เราควรคำนึงถึงสิ่งใดคะ เก่งมากค่ะนะคะ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงนะคะก็คือเราต้องร้อยมาลัยเนี่ยให้สับหว่างกันทุกกีบและทุกชั้น แล้วก็ร้อยให้แต่ละแถวเนี่ยมีความเสมอกันตลอดทั้งตุ้มค่ะ นี่นะคะก็คือผังการร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนค่ะ นะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูขั้นตอนการทำแป้นใบตองก่อนค่ะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นแรกนะคะ นักเรียนต้องเตรียมใบตองก่อนนะคะ ฉีกใบตองตามแนวยาวค่ะ โดยที่ใบตองให้มีความกว้าง 1 นิ้วจำนวน 2 เส้นด้วยกัน จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนทำการวางซ้อนกันให้มีมุมฉาก แล้วก็พับกลับไปกลับมาจนหมดใบตอง 2 เส้น สอดส่วนที่เหลือค่ะเข้าไปในใบตองให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยเสียบแป้นใบตองใส่ในเข็มมาลัย แล้วก็ทาวัสลีนให้ทั่วเข็มมาลัยเลยค่ะ และเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอสาธิตการทำแป้นใบตองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแป้นใบตองกันค่ะ ขั้นตอนการทำแป้นใบตองนะคะ ก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะ เป็นเข็มร้อยมาลัยนะคะ แล้วก็ใบตองค่ะ โดยที่เราจะฉีกใบตองตามแนวยาวนะคะ ความกว้างประมาณ 1 นิ้วค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยนำใบตองนะคะ มาวางซ้อนกันให้เกิดมุมฉากนะคะ ในลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ค่อยๆวางค่ะ พับทบกันไปทบกันมาแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ พอจะสุดปลายนี้นะคะ ก็ให้เราพับเก็บเข้าไปข้างในเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราได้แป้นใบตองในลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทำการร้อยเข็มเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็สามารถนำเข็มร้อยมาลัยนะคะ ไปใช้งานต่อได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอการทำแป้นใบตองไปแล้วนะคะ คราวนี้นะคะเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการพับกลีบกุหลาบมอญค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง ขั้นตอนในการพับกลีบกุหลาบมอญนะคะ อย่างแรกค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยปลีกกลีบกุหลาบค่ะ แล้วก็คัดให้มีขนาดเท่าๆกัน นำไปวางบนใบตองนะคะพรมน้ำเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็จีบกุหลาบตรงปลายกลีบให้เป็น3จีบตามภาพนี้นะคะ และเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอสาธิตการพับกลีบดอกกุหลาบมอญกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการพับกลีบดอกกุหลาบมอญนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเตรียมกุหลาบมอญนะคะ แล้วก็เตรียมใบตองพรมน้ำเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปลิดนะคะ ปลิดกลีบกุหลาบนะคะ มาในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อปลิดกลีบกุหลาบเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยมาเรียงขนาดของกลีบกุหลาบให้มีขนาดที่เท่าๆกันค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำการเย็บกลีบกุหลาบมอญแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มทำการพับกลีบกุหลาบมอญแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือเมื่อนักเรียนได้กลีบกุหลาบมาปุ๊บนะคะ ให้นักเรียนทำการจีบกุหลาบปลายกลีบ3กลีบค่ะ ก็คือพับครั้งที่1นะคะ พับเข้าหากัน หลังจากนั้นค่ะก็พับเขาไป ด้านละครึ่งหนึ่งนะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ เราก็สามารถทำการเสียบเข็มค่ะ แล้วก็ร้อยได้เลย แบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พับเข้าหากันตรงกลางนะคะ พับปลายด้านข้างออก เสียบเข็มเข้าไป ตรงนี้เนี่ยเวลาทำเราก็ต้องเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่ากลีบกุหลาบก็จะมีความบอบบางอาจจะขาดได้ง่าย ถ้าทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ กลีบกุหลาบมอญออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคราวนี้นะคะ ก็มาสู่ขั้นตอนการร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ในขั้นแรกนะคะคุณแอนก็จะให้นักเรียนดูผังมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนดูสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ก่อนนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปวงกลมสีแดงนะคะ ตรงนี้จะหมายถึงกลีบดอกกุหลาบมอญ ส่วนสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดาวสีเขียวนะคะ หมายถึงใบแก้ว แล้วก็สามเหลี่ยมสีม่วงนะคะ จะหมายถึงดอกบานไม่รู้โรยสีม่วงค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยนักเรียนต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องร้อยให้ตรงตามลักษณะของ ใบไม้หรือดอกไม้ที่เราจะร้อยค่ะ คราวนี้ค่ะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ค่ะ มาที่ชั้นที่1ก่อนนะคะ ชั้นที่1เนี่ยให้นักเรียนร้อยกลีบกุหลาบ5กลีบวนรอบเข็ม ส่งกลีบให้ยาวประมาณ1เซนติเมตร จัดระยะขอบของแต่ละกลีบให้ห่างเท่าๆกัน ชั้นที่1ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะในชั้นที่2กลีบกุหลาบ6กลีบ ส่งกลีบให้ยาวกว่าชั้นที่1เล็กน้อย ร้อยกลีบวนรอบเข็ม โดยร้อยแบบสับหว่าง ในชั้นที่3กลีบกุหลาบจำนวน7กลีบ ส่งกลีบยาวกว่าชั้นที่2เล็กน้อย ร้อยกลีบวนรอบเข็ม โดยร้อยสับหว่าง ชั้นที่4กลีบกุหลาบจำนวน3กลีบ ร้อยกลีบกุหลาบกลีบแรก ระหว่างกลีบสุดท้ายของชั้นที่3ใบแก้ว1ใบ กลีบกุหลาบ3กลีบ ส่งกลีบให้ยาวกว่าชั้นที่3เล็กน้อย ร้อยกลีบวนรอบเข็ม โดยร้อยแบบสับหว่าง ชั้นที่5กลีบกุหลาบ3กลีบ ร้อยกลีบกุหลาบกลีบแรก ระหว่างกลีบสุดท้ายของชั้นที่4ใบแก้ว2ใบ กลีบกุหลาบ3กลีบ ส่งกลีบยาวกว่าชั้นที่4เล็กน้อย ร้อยกลีบวนรอบเข็ม โดยร้อยแบบสับหว่าง ชั้นที่6กลีบกุหลาบ3กลีบ ร้อยกลีบกุหลาบกลีบแรก ระหว่างกลีบสุดท้ายของชั้นที่5ใบแก้ว1ใบ ดอกบานไม่รู้โรย1ดอก ใบแก้ว1ใบ กลีบกุหลาบ3กลีบ ส่งกลีบยาวกว่าชั้นที่5เล็กน้อย ร้อยกลีบวนรอบเข็ม โดยร้อยแบบสับหว่าง ชั้นที่ 7 กลีบกุหลาบ2กลีบร้อยกลีบกุหลาบกลีบแรกอยู่ระหว่างกลีบที่ 1 กับ 2 ของชั้นที่ 6 ใบแก้ว1ใบ ดอกบานไม่รู้โรย2ดอก ใบแก้ว1ใบ กลีบกุหลาบ3กลีบส่งกลีบยาวกว่าชั้นที่ 6 เล็กน้อยร้อยกลีบวนรอบเข็มโดยร้อยแบบสับหว่าง ชั้นที่ 8 กลีบกุหลาบ3กลีบร้อยกลีบกุหลาบกลีบแรกตรงกับกลีบแรกของชั้นที่ 6 ใบแก้ว1ใบ ดอกบานไม่รู้โรย1ดอก ใบแก้ว1ใบ กลีบกุหลาบ3กลีบส่งกลีบยาวเท่ากับชั้นที่ 6 ชั้นที่ 9 กลีบกุหลาบ3กลีบร้อยกลีบกุหลาบกลีบแรกอยู่ระหว่างกลีบที่ 1 กับกลีบที่ 2 ของชั้นที่ 8 ใบแก้ว2ใบ กลีบกุหลาบ3กลีบส่งกลีบยาวเท่ากับชั้นที่ 5 ชั้นที่ 10 กลีบกุหลาบ3กลีบร้อยกลีบกุหลาบกลีบแรกอยู่ระหว่างกลีบที่ 1 กับกลีบที่ 2 ของชั้นที่ 9 ใบแก้ว1ใบ กลีบกุหลาบ3กลีบส่งกลีบยาวเท่ากับชั้นที่ 4 ชั้นที่ 11 ถึง 13 ร้อยกลีบกุหลาบเหมือนชั้นที่ 3 จนถึงชั้นที่ 1 ส่งกลีบดอกให้สั้นลงตามลำดับ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน แผนผังมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ ยากไหมคะ ก็อาจจะมีความยากเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นงานประดิษฐ์ดอกไม้สดของไทยนะคะ ซึ่งต้องอาศัยความประณีตนะคะ แล้วก็ความตั้งใจ ดังนั้นถ้านักเรียนมีความตั้งใจแล้วเนี่ย ก็ทำได้แน่นอนค่ะ ไหนนักเรียนลองบอกคุณแนนหน่อยได้ไหมคะ ว่าผังการร้อยมาลัยตุ้มสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ถ้าเปลี่ยนแปลงเราสามารถเปลี่ยนแปลงยังไงได้บ้างคะ เปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ ได้นะคะ ถูกต้องค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงได้บ้างคะ นะคะ เพื่อนบอกว่าอาจจะเปลี่ยนดอกไม้นะคะ อาจจะเพิ่มดอกไม้ เพิ่มใบไม้ เพิ่มจำนวนก็ได้นะคะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่ารูปแบบของลวดลายนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน แป้นใบตองมีประโยชน์ยังไงต่อการร้อยมาลัยคะ ถ้าเราไม่ทำแป้นใบตองได้ไหมคะนักเรียน ก็จะลำบากนะคะ เพราะว่าแป้นใบตองใช้ในการรองรับดอกไม้ที่ร้อยเข้าไปในมาลัยค่ะ เพื่อไม่ให้ร่วงออกจากเข็มขณะที่ทำการร้อย เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เพราะเหตุใดคะในการพับกลีบกุหลาบมอญจึงต้องใช้กลีบดอกกุหลาบมอญที่มีขนาดเท่ากัน อะไรนะคะ เก่งมากค่ะ ก็คือเพื่อเวลาที่เรานำมาร้อยเนี่ยกลีบทุกกลีบจะได้มีความยาวเท่ากัน และเมื่อเราหมุนนะคะ หมุนเข็มโดยรอบเนี่ย มาลัยก็จะดูสวยงามแล้วก็กลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างการประดิษฐ์มาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ ทั้งในส่วนของหลักการร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ การทำแป้นใบตอง การพับกลีบดอกกุหลาบมอญและการร้อยมาลัยตุ้มลายขนมเปียกปูนสอดไส้ เป็นยังไงคะ ยากไหมคะ อาจจะบอกว่ายากนะคะ แต่นักเรียนทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ดีมากค่ะ ก็หวังว่าความรู้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ และในครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ